ครับ เอฟ ซี จากชัยภูมินะครับ มาทดสอบคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้ ดิน ดินบลง แห้งดีวะ หางบอยเต้าบอยย้อนบอยกระตุกนะครับ ปั๊มเพิ่มดี อ่า เครื่องมันแน่นครับตัวนี้ รถพันกว่าชั่วโมงครับ อันนี้ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศ ได้มาล่องกันนะครับจักหน่อยนะครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับวันนี้มีสามสิบเก้าครับสามกับสามสิบหกนะครับราคาใกล้ๆกันนะครับห่างกันแค่ สองพัน นะครับดูว่าลูกค้าจะเลือกคันไหนนะครับมาดูกันนะครับวันนี้นะครับลูกค้าเดิมเอาสี่สิบเจ็ดไปครับถูกใจนะครับมาจัดอีกหนึ่งคันนะครับลูกค้าเพิ่งรับรถเมื่อประมาณไม่ถึง สองเดือน เพราะสองเดือนไปก่อนรับรถคันนั้น ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเอาไปใช้แล้วถูกใจนะครับมาพาลูกค้าบ้านเดียวกันมามาดูมาดูรถอีกนะครับ มาดูรถอีก อ่าดูว่าจะจบคันไหนชอบคันไหนนะครับก็ลองระบบดู นิ่มๆนะครับสามสิบเก้าแรงก็นิ่มๆนะครับ ระบบเกียร์เดียวกันนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ก็เป็นสามสิบเก้าแรงม้านะครับรถเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ โฟร์ วิว นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบเดียวกันกับสามสิบหกแรงนะครับแต่ต่างกันแค่ปีนะครับตัวนั้นปีห้าเจ็ดส่วนตัวนี้ปี ห้าสี่หรือห้าสามนี่แหละนะครับ มาดูว่าลูกค้าจะจบคันไหนนะครับ อ่ะวันนี้ก็ยังไงก็มาลุ้นกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเหมือนเดิมนะครับในช่องของเรานะครับ ว่าเป็นช่องคอร์ดได้ช่อง YouTube ด้วยครับเด้อ อ่าเบิ่งครับขึ้นล่องแล้วขึ้นล่องแล้วนะครับ สิให้เพิ่นจะขั้นบ่เนาะสิได้ใครเพิ่นจะขั้นบ่เนาะ แรงๆครับมาแล้วครับสามสิบเก้าแรงม้าครับจวดจวดครับจวดจวดนะครับ นะครับเมื่อกี้กำลัง เช็คคานหน้าเลยครับกำลังเช็คคานหน้าเลยนะครับเช็คคานหน้าเพื่อ กำลังจะเปลี่ยนซีลเลยครับลูกค้ามาพอดีนะครับอยากลองสองคันมาสั่นจัดไปครับ เอาทั้งดันทั้งไถครับไป ซื้อรอบที่แล้วก็เครื่องมือครับลูกค้ามาลองระบบดูสิครับ เลือกบ่ได้ค่ายบ่ถือกเลยบัตรที่นี่เจ้า <laughs> อันนี้ผู้เจ้าของเงินครับ ยันมาก็แห้งคูโบต้าก็ใส่ดี นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นรถปีใหม่ อ่าแต่นี่ สีเสือมันก็ก็งามอยู่แล้วนะ อ่า คนล่าล่มกันครับครับอันนี้มันก็เกียร์มันมันเข่าได้เร็วกว่าเพราะว่ามันอยู่ขางพวงมาลัยเขาจึ๊บๆเลยแล้วก็ มันนั่งสบายกว่ากันเด้สามสิบเก้า นี่ครับลองดูโฟวินครับ เฟื่องเฟื่องบ่มีหอนครับตัวนี้แต่ว่าผมถอดนั่นผมสีเช็คกลับขึ้นระบบให้ นะครับระบบสมบูรณ์ทั้งสองคันครับจะมาดูลูกค้าจะเอาตัวไหนนะครับ จองให้เบิดล้านเลยครับมื้อนี้ เหลือให้เหลือคันเดียวเนี่ยละสามสิบเก้าแรงเอาไว้ขาย เบิดแล้วครับรถทางนู้นก็ติดจองหมดแล้วโล่งๆเลยครับ วันนี้สินค้าหน้าร้านเราโล่งๆเลยครับ รถโล่งๆเลยครับมาเมื่อเช้าจะหมดแล้ว